ครับสวัสดีครับเพื่อนๆพี่ๆชาวไก่ชนทุกท่านนะครับ สวัสดีเกษตรกร ผู้ที่ชอบเลี้ยงไก่พื้นเมืองนะครับ ก็วันนี้มีนำเสนอนะครับ เป็นไก่5 เดือนนะครับสวย นะครับ ตัวผู้จะเป็น หลานแดงหล่อนะครับส่วนตัวเมียนะข้างบนนะครับตัวเมียข้างบนนี้นะครับก็จะเป็น ลูกเจ้า จุกเพชรนะครับ ตัวผู้จะเป็น แดงเล็ก หยกคีรี ไข่ไปแล้ว150ส่วนตัวเมียจะเป็น จุกเพชรมหานครหมูป่าทับตอแดง9 ล้านนะครับ นี่นะครับ ก็คือหลานแดงหล่อแล้วก็ลูกสาวแท้ๆเจ้าจุกเพชรนะครับ เกษตรกรท่านไหนนะครับอยากเอาไป เพาะพัฒนานะครับ นี่นะครับ สร้างอาชีพได้นะครับผม เอาไปสร้างอาชีพนะครับตั้งเหล่าตั้งกอนะครับ เป็นอาชีพ เสริมนะครับ ยามว่างนะครับ ไก่5 เดือนนะครับ ชุดนี้เป็นไก่5 เดือนนะครับ สวยๆนะครับก็เอาไปชำรออีกนิดนึงครับตัวเมียเดี๋ยวก็เข้ากันได้แล้วนะครับ นี่นะครับ เกษตรกรท่านไหนสนใจนะครับก็ทักมานะครับ 0990103988 ID ไลน์เพื่อนๆได้เบอร์นะครับ ID ไลน์ผมจะลงไว้ใต้เม้นต์นะครับ ใต้คอมเมนต์นะครับ ลง หน้าช่องไม่ได้นะครับเดี๋ยวผิดกฎชุมชนอีกนะครับ ก็ ท่านไหนสนใจก็ รีบทักมานะครับ นี่นะครับ รายละเอียดเพิ่มเติมก็ทักมา เดี๋ยวจะพูดคุยมาสอบถามกันนะครับเดี๋ยวจะให้รายละเอียดเพิ่มเติมนะครับโอเคครับขอบคุณมากครับ